เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการในเคียวนะครับผมแล้วเกมที่ท่านกำลังรับชมก็คือเกม Minecraft นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนในการ เปลี่ยน skin นะฮะ ที่ใครหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้นะฮะ ก็วิธีการคือเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เนี่ย โดยที่ทุกคนต้องไปโหลดAPK นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะฮะ โอเค ก็วิธีใช้นะครับผมให้คุณอ้าวไม่ใช่เข้าเกม Minecraft วิธีใช้นะฮะให้ไปตรงที่ แอป APK นะฮะ เข้าแอป APK นะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็เข้าตรง APK for อะไรเนี่ย ไม่รู้ แอปอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะผมก็ไม่เก่งอังกฤษอะไรมากมาย หลังจากนั้นก็ไปหา ตัวเกม Minecraft นะฮะต้องติดตั้งเกม Minecraft ก่อนนะ ติดตั้งเกม Minecraft เสร็จปุ๊บก็นะครับผม ให้ไปตรงนี้ครับผม เนี่ย ตัวเนี้ยตัวที่ผมกดไว้นะฮะผมก็ไม่เก่งอังกฤษก็ต้องขอไป นะทุกท่านด้วยนะครับผม หลังจากกดเข้าไป ให้กดไปที่ตัวนี้ครับผมหลังจากนั้นก็ไปที่ Resource Pack นะฮะ หลังจากนั้นก็ไปตรง skin แล้วก็ Skin Pack นะครับผมกดอันแรกก็ได้หรือว่าไหนก็ได้นะครับ ได้หมดเลยพวกนี้นะครับผมส่วนมากจะเก็บ จะเปลี่ยนอันแรกนะครับโดยการเปลี่ยนเป็นเนี่ย skin นี้นะครับผม โดยการเปลี่ยน skin ทำยังไงนะฮะ ก็ จะมีรูป เนี่ยดินสอให้เรากดไปตรงที่รูปดินสอนะฮะ กดไปตรงรูปดินสอเสร็จนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็หา ตัว skin ของคุณนะฮะว่าอยู่ตรงไหน skin ของพี่ๆน้องๆเนี่ยอยู่ตรงไหนกันนะฮะ ก็ให้กดเข้าไปตรงนี้นะฮะกดเข้าไปใน skin นะครับอย่างเช่นผม ได้ skin เสร็จปุ๊บใช่ไหม เป็น skin ตัวนี้นะครับผม skin ตัวนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยน skin ให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ เป็นตัวนี้แล้วกันโอเคหลังจากนั้นก็กด save ครับผมแล้วก็รอฮะ รอจนกว่ามัน จะไอ้นี่ จะเสร็จแล้วกันนะฮะงั้นผมขอตัดคลิป โอเคครับพอมัน รันอะไรเสร็จแล้วให้กดตัวนี้นะฮะ ให้กดตรง remove นะครับผม แล้วให้ถอนการติดตั้ง ของแอปนั้นๆของแอป Minecraft ไปก่อนแล้วกันให้กดถอนติดตั้ง Minecraft แล้วครับผมแล้วจากนั้นก็กดติดตั้งใหม่นะฮะ กดติดตั้งใหม่ก็ ก็หลังจากนั้นก็จะเสร็จนะฮะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นMinecraft ที่มี skin ของเรานะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะฮะโทรศัพท์ผมเริ่มกากแล้วเนี่ยก็จะเป็น skin นะครับเป็น skin แบบนี้นะฮะตรงนี้เลย นะครับผมขออนุญาตไปติดตั้งแล้วกันนะ หรือ ใครจะมาตรงนี้ก็ได้นะ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ frame rate มันค่อนข้างที่จะร่วง ไปตรงนี้ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็มาตรงนี้ฮะ ให้กดเป็นตัว X นะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยน หลังจากนั้นก็สามารถบางเครื่องน่าจะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะแต่เครื่องผมเปลี่ยนไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นไร นะครับก็ยังไงก็ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะฮะหรือว่าอย่าลืมกระทืบไลค์นะให้ถึง10ไลค์นะครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบาย